สวัสดีค่ะวันนี้เที่ยวกินรีวิวนะคะ ต้องก็มารีวิวมะยงชิดค่ะ ใช่ไหมคะหนูเจิน
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ ออกลูกแล้วนะคะ ปลูกไว้ก็ปลูกทิ้งไว้ที่ไร่นะคะ ก็ได้ผลผลิตค่ะทุกคนนี่ เดี๋ยวสุกต้องก็จะมาอัปเดตอีกทีนะคะ วันนี้ก็มาไร่มาปลูกมะพร้าวค่ะทุกคน มากับแสนดีนะคะ แล้วก็มีพี่รวยๆแล้วก็แสนล้านพูนทรัพย์ ทองคำค่ะ แล้วก็มากับพี่เจนเจนนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ได้ผลผลิตแล้วค่ะ หวานไหมคะหนูเจิน
หวานค่ะ
ว้าว หวานมากเลยนะคะ ผลผลิต จากไร่ค่ะทุกคนปลูกภายใต้ร่มเงานะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายๆก็จะมีแสงแดดเต็มวันนะคะ เอ้ยแสงแดดครึ่งวันค่ะทุกคน นี่ค่ะบรรยากาศที่ไร่ค่ะรีวิวมะยงชิดนะคะมะยงชิดต้นที่สองก็ปลูกข้างสระค่ะทุกคนนี่ เป็นสระนะคะอันนี้
บัวค่ะ อันนี้อร่อยบัว
แสนล้านก็มาด้วยค่ะ
นะคะบอกบัวอร่อย
แล้วก็ต้นที่สามค่ะ ต้นที่สามค่อนข้างดกเลยนะคะ ปลูกตามคันนาค่ะ วันนี้ต้องก็พาทุกคนมาดูมะยงชิดนะคะ แล้วก็หวานมากเลยน้องบอกว่ารสชาติหวานมาก ดกได้กินทุกปีเลยค่ะ ปลูกกี่ปีแล้วคะหนูเจิน
แต่จนอายุ15
15ประมาณเกือบ7 ปีแล้วนะคะนี่เดี๋ยวเราจะไปดูมะพร้าวกันค่ะ เพื่อที่จะไปปลูกนะคะ แสนล้านไปแล้วค่ะ